อะไรครับก็กลับสวัสดี jump scare jump scare ต้อนรับปีใหม่อะไรครับก็ปีใหม่ไทย ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับเตรียมตัวเตรียมปืนฉีดน้ำกันด้วยนะครับอะไรครับก็กลับสวัสดี นะครับอยู่กับ Indy Indy Channel กันอีกแล้วมารีวิวของเล่นครับ ของเล่นที่รีวิวไปเมื่อวานกินเมื่อกี้ เราก็รีวิวรถไฟกันอีกแล้ว ด้านหลังก็ชูไปแล้วเนาะเคยรีวิวให้ดูแล้ว แต่ มาเดี๋ยวมาแกะกันเลย แล้วก็ต่อรางด้วย มีคนเปิดสวนสนามทหารรักษาพระองค์ เอากล่องไว้ตรงนี้แล้วกัน กล่องไว้กล่องตรงนี้ไอ้ตรงรถไฟคันนี้ มาดูแล้วอุ้ยไม่เอาดีกว่ามันทางแคบ มาดูกันครับมาดูกันใน นี่ มา เดี๋ยวมาดูนะกันครับว่ามีอะไรบ้าง มีรถไฟ ใส่ถ่าน แป๊บนึงเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ นี่ใส่ถ่านตรงนี้ เดี๋ยวใช้ถ่านชาร์จใส่เพราะว่ามัน เดี๋ยวมันเพราะมันแรงเดี๋ยวรถไฟวิ่งเป็นจรวดเลย มาอันนี้ ถ่านหินขนถ่านหิน ขบวน ที่ขนเสบียง หรือว่าที่ขนสินค้า มีรางมาให้ด้วย ช่วงนี้น้ำมูกไหลบ่อย เอาวางไว้ตรงนี้
อินดี้ไลฟ์เหรอ
อัด
อัดคลิปอีกแล้วพี่อาร์ตเราลูกอัดคลิปอยู่ อัดคลิปไม่บอกอีกแล้วเนี่ย
เอาเสียงแทรกเข้ามาได้ เฮ้ย
เสียงมันดังแล้วเวลาอัดคลิปบอกว่าให้บอก
เมื่อกี้นี่จำสแกร์ด้วย เพราะว่าใกล้สงกรานต์ มา เดี๋ยวตอนล่างเสร็จเดี๋ยวมาอัดใหม่แป๊บหนึ่ง นี่เป็นไงเดี๋ยวให้ดู ไม่ต้องถ่ายติดมานะ ไงเดี๋ยวมาดูขบวนรถไฟกันเลยอุ้ยกล้องตก วันนี้เป็นวันสงกรานต์ยังไม่ใช่นะครับ ถึง
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เป็นวันสงกรานต์ยังไม่ใช่นะครับ ถึง วันที่13เป็นวันสงกรานต์ ขบวนที่เราที่หัวจะมาลากก็คือ รถไฟ วางมาเลย ต้องเอากล้องสูงนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันมองไม่เห็น เอากล้องสูงนิดนึงดีกว่า เอาไงล่ะ รถไฟของเราอยู่นี่ แล้ว รถไฟของเรา อันนี้มันตู้ที่สอง กดตู้ที่สองอันนี้ โอเค อันที่สาม ตู้ขนสินค้า สามารถเลี้ยวได้ด้วย อ้าว อันสุดท้าย ตู้โดยสาร มีแต่ของวุ่นวาย เยอะมากเลย ลองลากดูเลย โอเค พร้อมแล้ว ลองเอารถไฟไปใส่ถ่าน อ่ะ ใช้ถ่าน ไม่ใช่ถ่านสองไม่ใช่ถ่าน ไม่ใช่ใช้ถ่าน2A นะใช้ถ่านชาร์จเลยนะ เอ้ย ติดปะ ใส่ฐานเรียบร้อยแล้ว ลองเปิดดูก่อน โอเค ได้แล้ว เดี๋ยว ได้ปะ โอเค เดี๋ยวมาจัดสถานที่กัน ตอนนี้เราก็จัดสถานที่เสร็จแล้วนะครับ มีต้นไม้ด้วย คนขับจะมาขึ้นรถไฟนะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์กันเลยนะครับ เดี๋ยวลองลาก ไปที่สถานีก่อน โอเคนะครับ รถไฟมาแล้ว เอ้า อู้ แป๊บนึงนะครับ โอเคได้แล้ว กดเช็คไปเรียบร้อย รถไฟมาสถานี